ชื่ออุราวันรุกชัยสิริกุล ชื่อเล่นชื่ออุ ช่วงปริญญาตรีจบคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่มหาลัยขอนแก่นค่ะ ปริญญาโทใบแรกคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วหลังจากนั้นก็จบปริญญาโทอีกหนึ่งใบด้าน Business Design ที่ Domus Academy ตอนนี้เป็น Senior Architect นะคะที่ เอส ซี จี ซี แพค ด้าน ซี แพค Design Center นะคะ จุดเริ่มต้นคือเราอยากมองภาพทั้งดีไซน์ มองภาพทั้ง Business จริง ๆ แล้วสองศาสตร์นี้คล้ายๆกันนะคะ คือเริ่มจากการเข้าใจลูกค้าก่อน ดังนั้นก็เลยมองว่าโอเค เราจะต้องออกเดินทางเพื่อที่จะต้องที่จะต้องไปเติมเต็มตรงนี้ค่ะ เราจบสถาปัตย์เราต้องไปที่เดียวแล้วได้สองอย่าง เราไปที่นู่นเราสามารถได้เรียนรู้ทางด้านสถาปัตยกรรม อันที่สองคือว่าที่นั่นเนี่ยมี business ที่เก่าแก่มากของยุโรปไม่ว่า Luxury Brand แบรนด์ที่ที่ณตอนนี้ทุกวันนี้ทุกคนก็ยังกล่าวถึงแล้วก็ยังใช้อยู่ชื่อเสียงของมหาลัยเขาดังด้วย ในบริษัท เอส ซี จี เนี่ยก็จะมีการให้ทุนกับพนักงานที่อยากที่จะพัฒนาตัวเอง ซึ่ง Domus Academy อยู่ใน list ของบริษัทที่บริษัทให้ทุน ดังนั้นเราพิจารณาจากการที่มี list อยู่ในบริษัทก่อน Business Design ในที่นี้คือ Design Business นะคะ ออกแบบธุรกิจของตัวคุณเอง ซึ่งการออกแบบธุรกิจมันจะมี methodology เป็นขั้นตอนอยู่ ชอบมาก เพราะว่า workshop base มี business เข้ามาเป็น partner กับมหาลัยทำให้เราเข้าใจ business จริง ๆ เขามีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญ เขาก็มาแชร์ knowledge แชร์วิธีการให้เราแบบได้ฝึกงานตลอดเวลา หรือตอนเรียนทำทั้งหมด สี่ โปรเจกต์ด้วยกัน ทั้ง สี่ โปรเจกต์มีความหลากหลายของของธุรกิจ โปรเจกต์แรกจะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ financial ก็คือจะเป็นเกี่ยวข้องกับการหา new business สำหรับแบงค์นะคะเพื่อที่จะทำให้ให้แบงค์เนี่ยมีลูกค้าที่มากขึ้น ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นของ fashion industry ซึ่งตัวเราเองก็เข้าไป involve ในเชิงของการ expand อ่าเขาเรียกว่า new business ของของบริษัทนี้ ส่วนอันที่สามเนี่ยจะเป็น luxury brand เป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับรองเท้าอะค่ะรองเท้าผู้หญิง ซึ่งเขากำลังจะขยายฐานลูกค้าเจาะกลุ่ม millennial นะคะแล้วก็ขยายไปในตลาดอเมริกาด้วย ส่วนเวิร์กช็อปที่สี่เนี่ยจะเป็นการทำ business ของตัวเอง ซึ่งทั้ง สี่ โปรเจกต์เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างของของ character ของ business จริง ๆ ประทับใจเกือบทุกโปรเจกต์ ถ้าเอาสิ่งที่ประทับใจที่สุดแล้วกัน คือโปรเจกต์ที่ สอง บริษัท Slowear เขาอยากที่จะขยายธุรกิจสร้าง kiosk Physical Touch Point เพื่อที่จะสร้าง experience ใหม่ ๆ ให้กับลูกค้า เราเองก็เลยต้องไปต้องไปทำความเข้าใจกับลูกค้าว่าลูกค้า main หลัก ๆ ของเขาคือใคร opportunity ในแต่ละ journey ของลูกค้าเนี่ยมันควรที่จะ create business อะไร ที่เนี่ยจะสอนในเรื่องของการทำ business canvas ทำให้เราทำงานได้อย่างมีขั้นมีตอน ช่วยทำให้เราได้เห็นภาพ business ได้ง่ายขึ้น หลังจากนั้นเราก็ต้องทำการทดลองตลาดด้วยการทำ mock up ขึ้นมาเพื่อการ test ตลาด ฝึกงานกับบริษัท Sharewood นะคะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งไม่มี asset ของตัวเองเลย แต่ว่าเขาสามารถทำ business มาได้ด้วยแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ เป็น บริษัทให้เช่า outdoor sport คืออุปกรณ์สำหรับกลางแจ้ง เขาอยู่ที่มิลาน แต่เขามี partner ทั่วโลกอะค่ะ คือเราก็ทำ port ใช่ไหมคะ แล้วมหาลัยเนี่ยก็จะหาบริษัทดังๆ เรียกมาที่มหาลัย แล้วก็ให้ให้พวกเด็กๆเนี่ยช้อปปิ้ง คือคือเรียกว่าช้อปปิ้งเลยดีกว่า ให้มันตรงกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ดังนั้นมหาลัยจะช่วยเยอะทีเดียว เราไม่เคยไปที่อิตาลีเลย ArtVise เนี่ยช่วยเราได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักนะคะ ที่พักอาศัย เอกสารต่างๆ ArtVise เนี่ยช่วยประสานงานในการขอทุนให้กับเราได้ด้วย คือเราอะปรึกษาได้ทุกเรื่อง เรื่องแรกเลย mindset ที่เปลี่ยน ยังมีอะไรอีกเยอะมากที่เราแบบเราไม่รู้ หลังจากที่เราเรียนจบกลับมาปุ๊บ ก็ยังทำงานที่บริษัทเดิมเป็น Design Business Strategist หน้าที่เราคือ create new business ใหม่ให้กับบริษัทสำหรับ engineer สำหรับธุรกิจเหมืองสำหรับธุรกิจ construction solution ความเป็นอยู่ที่อิตาลีก็ไม่แพ้ที่ไหนในโลก อิตาลีเนี่ยเขามีเขาเรียกวัฒนธรรมอารยธรรมที่เป็นต้นๆของโลก เราสามารถที่จะไปศึกษาไปแลกเปลี่ยนอาหารของเขาก็อร่อยไวน์อร่อยมาก อันนี้อันนี้ยอมรับว่าได้ทั้งในเชิงของการเรียน แล้วได้ในเชิงของการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีให้กับเรา